อู้ยดอกเพิ่นจ้ะ พูน
ลางห่มก็มีลางห่มก็บ่มีเนาะ
จ้ะ ผมนี่เห็นสองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นใหญ่ๆเลย เห็ดก่อจ้ะเห็นไหมดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆจ้ะเห็ดก่อแดง สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องก็สิพามาเลาะหาเบิ่งเห็ดหาเบิ่งหอยจ้า ไปลุ้นเบิ่งจ้าว่าสิหมานอิหยังจ้ามื้อนี้ไปเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ พบพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เสาร์วันที่สิบครับธันวาคม ปีหกแปดครับ หลังจากบ่ได้มาสองมื้อครับพี่น้องบ่ได้ลงคลิปสองมื้อครับมื้อนี้ก็เลย พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเลาะเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้ หาเบิ่งเห็ดนำหาเบิ่งหอยเดือนำครับพี่น้อง สิโชคสิหมานส่ำใดก็ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องสิได้ สิได้เห็ดหรือสิได้บักหอยครับมื้อนี้ หรือสิได้ทั้งสองอย่างก็ลุ้นติดตามเบิ่งนำกันครับ ไปครับ
ก่อแดงดอกแรกจ้ะ กำลังงามเนาะ
ช่วงเช้า ช่วงเช้าเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะ
จ้ะ
เลาะเบิ่งเห็ดแล้วคันจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากันครับพี่น้อง คันบ่ค่อยได้ก็สิไปหาหอยเดือเนาะ
จ้ะ
หาหอยเดือใส่น้ำครับ
อู้ยดอกเพิ่นจ้ะ พูน ดอกสมบูรณ์ขนาดเนาะ
เอาได้บ่ล่ะซะก่อน
อู้เอาบ่ได้ เพิ่นเป็นเสือซะเนาะพี่จ้ะ
สองดอกพุ่นเนาะ
จ้ะอืม พี่มาเอาดอกพี่ กำลังงามจ้ะดอก ก่อแดงอีกจ้ะ
เห็นห่มละดอกเนาะ
จ้ะ ก่อแดงจ้ะ เห็ดก่อจ้ะเห็นไหมดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง แต่ดอกงามๆจ้ะเห็ดก่อแดง
ลางห่มก็มีลางห่มก็บ่มีเนาะ
จ้ะ ผมนี่เห็นสองดอกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกนี่ค่ะ ดอกเพิ่นใหญ่ๆเลย รังเพิ่นแตกเลยเนาะ จุ่มหนึ่งจ้ะเห็ดก่อแดง
ตามที่เห็นเนาะ
จ้ะ เพิ่นบ่ได้เกิดทั่วเนาะ เห็ดหน้าแหล่รังแหล่เนาะ รังแตกเนาะ เกิดมาก็รังแตกเลยจ้ะ ดอกเห็ดพี่น้อง ยามนั้นบ่มีเด้ดอกน้อยๆแนวนี้เนาะ เหยียบจนหมุนพร้อม
เห็ดดอกบ่ใหญ่เนาะ
จ้ะ นี่เพิ่นขึ้นสีก็จักหน่อยก็หาลายสิบานเลยนี่ บ่ใหญ่จ้ะ เพราะเพิ่นเกิดแห้งแรงเนาะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ ดอกเพิ่น
แห้งๆเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ดอกยังงามอยู่เดะเนาะ เพิ่นหั้นถูกแดดจ้ะ ตูมเพิ่นบ่ถูกแดดก็สีงามอยู่ เกิดจั่งใดดอกเนาะ ที่ว่าน่ะ เป็นโต
เออจั่งแนมมาเห็น
เห็นบ่ นี่ ใบไม้ปกเพิ่นไว้ ก็งามอยู่เพิ่นบ่ทันถูกแดด
ตอนนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องมาสรุปยอดได้ยอดหมานผลงานกันอยู่บ้านพี่ครับ สำหรับเห็ดที่ได้มื้อนี้ก็ได้บ่หลายแรงปานใดครับพี่น้อง ได้แกงหนึ่งอยู่ครับ เพิ่นก็ออกห่างๆครับพี่น้องออกเป็นบางฮ่มบางหม้องครับ เป็นเห็ดก่อกับเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ครับ อันนี้ก็เป็นบักหอยครับบ่ได้หาปานใดครับบักหอยเดือได้มาอยู่สี่หน่วยครับก็หอยอันนี้เป็นหอยหอยหอมครับพี่น้องสามสี่หน่วย ไปนำเบิ่งเห็ดครับก็เลยบ่ค่อยได้หา กลับมาฮอดบ้านก็เลยว่าสิมาแพ็กบักหอยใส่ถุงไว้เนาะ
จ้า
ที่ไปหาอยู่สองสามมื้อแล้วครับพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้อง
นี่ครับ เป็นหอยเดือหอยเลื่อยเนาะ
เป็นหอยที่หาเองเนาะ
ที่บ่าวนัดไปหาอยู่สองสามมื้อแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ก็อันนี้ไปแน่แล้วครับพี่น้อง
ส่งไปประมาณสองโลเนาะ
ส่งส่งออกไปสองโลแล้วเนาะสิมาแพ็กใส่ถุงมันตะข่ายไว้ครับสิได้จักโลหาอยู่สองมื้อสามมื้อเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้หาปานใดครับมื้อนี้มื้อนี้ไปนำเบิ่งเห็ดพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ
งามเนาะ จ้ะ
เก็บไว้ได้เหิงเติบครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นหยุดไต่แล้วเนาะ
เพิ่นจำศีลแล้วจ้ะพี่น้อง
เพิ่นจำศีลแล้วครับเพิ่นสิอยู่นิ่งนี่นะครับก็มาสิก็มาใส่ถุงละถุงละกิโลเนาะ
จ้ะ
โลหนึ่งนี่ก็ได้หลายหน่วยครับพี่น้อง
โลหนึ่งจ้ะพี่น้องก็ประมาณนี้
สิบกว่าอยู่เนาะประมาณสิ
ประมาณเกือบสาวหรือประมาณสาวจ้ะพี่น้องเพราะว่าที่นับเบิ่งก็สิมีทั้งสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนาะ
เกือบ สิอยู่ประมาณนั้นเนาะ
จ้ะ
ก็แล้วแต่หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับพี่น้องเพราะว่าหน่วยเพิ่นก็บ่ซ้ำกันเบิดเนาะ
น้อยก็สิประมาณนี้แหละจ้ะก็บ่ได้น้อยแรงเนาะ
น้อยก็บ่ได้น้อยแรงปานใดครับก็
ก็ยังอ้วนๆคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ก็พองามๆอยู่ครับก็ก็งามอยู่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าบ่ได้เอาแบบน้อยแรงครับ
เบิ่งสีเพิ่นจ้ะยังดีอยู่เด้อจ้ะนี่เพิ่นหั้นเป็นหอยเก่าแก่เนาะ ก็หลายหน่วยเติบเดะเนาะ จั่งสิได้โลหนึ่ง
พี่น้องสั่งไปบ่ทันได้กินได้หยังก็เอาไปไว้แนวนี้เนาะ
จ้ะ เอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง
ใส่ใส่ถุงตะข่ายวางไว้หม้องมันบ่มีแดดหม้องอันนี้เนาะครับ ใส่ถุงตะข่ายวางไว้ คันซั้นก็เอาใส่กล่องที่ส่งไปเนาะ
จ้ะ
เปิดกล่องออกก็เอาไว้แนวนั้นนะครับ
ได้อยู่ประมาณสี่เนาะ สี่โล น้อยน้อยนี่ล่ะจ้ะ เป็นบักหอยเขาไงจำศีลจ้ะพี่น้อง รสชาติเพิ่นก็สิออกขมแหน่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมันอยู่จ้ะช่วงนี้
ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
จ้ะ
ผู้บ่มักขมก็สิว่าบ่แซ่บปานใดครับ ผู้ คันผู้มักขมขมก็ คันผู้เคยกินเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นว่าสิมัน สิมันกว่าหน้าฝนครับ
สิบ่ขมแรงเนาะ
สิบ่ขมแรง โลหนึ่งนี่ก็บ่แม่นน้อยครับพี่น้อง
โลหนึ่งนี่ก็หลายเติบจ้ะ
ลางถุงก็ยี่สิบเนาะ
จ้ะ
ลางถุงก็สิบแปดสิบเก้าครับ
แล้วแต่หน่วยไซส์เพิ่นเนาะ
อันทางข้างนั้นเป็นหอยเชอรี่ครับ
นี่เป็นหอยเชอรี่จ้ะ
หอยขัวหอยอันจำศีลคือกันเนาะ
หอยกระต่ายหรือว่าหอยนาเนาะ
อันนั้นเป็นหอยกระต่ายครับ แต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้ไปหาอันนี้ปานใดเนาะ
จ้ะ
เป็นหอยอันขมหอยอันจูบ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็ยังทันบกครับ รอน้ำเพิ่นบก หอยเดือนี่ก็จักหน่อยพี่น้องเพิ่นไปหากันหลายหลายนี่ก็ก็สิบ่ปานใดแล้วเนาะ
จ้ะ
ก็สิเริ่มห่างแล้วครับ นี่ช่วงแรกก็พอได้อยู่ครับ
หนึ่งโลจ้ะ
บ่ได้อีกบ่โลนะ
สิประมาณโลแล้วกับหน่วยเราเอามามื้อ
ก็หน่วยเราเอามาใหม่สามสี่หน่วย
ใส่งามอยู่เดะเนาะ อ้วนอ้วนเลยเด้อจ้ะนี่
ยังหนาเต็มอยู่เนาะ
จ้ะ
ถึงอยู่บ่ หานี่ก็บ่แม่นว่า หาง่ายปานใดครับพี่น้อง
มาถึงถุงนี้ยังบ่ทันถึงเอาไว้ก่อนเนาะ
มาถึงก็เอาไว้ก่อนครับ สี่โลเนาะ สี่โลเกือบห้าโลอยู่ครับ
จ้ะ ไว้ก่อนจ้ะให้เพิ่นพอโลจั่งค่อยสิแพ็กเนาะ
แพ็คแล้วก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง หอยเดือหอยเลื่อยถุงละกิโลครับ พ่อแม่พี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ช่วงนี้ยามนี้เพิ่นเข้าไงจำศีลก็สิบ่ขมแรงปานใดครับ ก็ขึ้นอยู่แต่กับผู้มักครับ ผู้เพิ่นเคยกิน แต่ว่ารสชาติก็ขมขมครับ เพิ่นสิขมขมมันมันแหน่จักหน่อยครับ เฮ็ดเมนูก็หลายเมนูครับ แล้วแต่ สิเฮ็ดครับ ก็ได้หลายเมนูอยู่ครับ เอาไปลาบไปก้อยก็ได้ครับ หรือเอาไปต้มจิ้ม จิ้มแจ่วก็ได้ครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ